คือ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่วันนี้หลายๆท่านแล้วก็ไปจอดบริเวณลานจอดรถด้านหลังทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางทหารทางหน่วยงานฝ่ายปกครองเพื่อจะได้ให้ทาง
ได้เลยจ้ะ จะ บายสีด้วยความสวยสดงดงามตามศรัทธาท่านตามศรัทธาท่านการที่เราได้ร่วมบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็จะไปสมทบไปไว้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการที่จะสืบต่อพระพุทธศาสนาให้คง แม่บายสีท่านศักดิ์สิทธิ์นะนะคนธรรมดาไม่สามารถจะทำบายสีได้อย่างนี้นะต้องมีแม่บายสีนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับ
<laughs>
พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตังสเมตตาปะทัน ตัง อาวิกิตาจิตตาปริตังพนันตุ สาเกกาเมจารูเปกิริสี ครตเตจันตลิคิวิมา เน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเกหาวัตุมิเกต เต ภุมาจยันตุเทวาจลตลาวิสเมยาคคานตปนาอาคา ติทันตาสันติเกยามุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโล อายัมปทันตาธัมมสวนกาโล อายัมปทัน ตา วันติตวาจริยาปาทาเมสกริยาสัมพินยายังสัพพโตสันสนสตุติ สิริเทปยายาตยามเหสรังปาตวาสังอุสุเทวสาสุมุโพธิปยาสังเครุมมาราสิติ โอมพระภูมิพระธรณีกุงภาลีตังเปปวรายสัทธายามอาคาทันตุปริปุญจันตุสวาหายาขอ เชิญมาช่วยชูชงดำรงในพิธี บวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีทอดกฐินมหาสามัคคีณวัดตาดานอำเภอประโคนชัยในวันนี้อันมีท่านคณะเจ้าภาพคือท่านนพสิทธิ์ลำเลิศอภิวงศ์คุณธัญญารัตนโชคระวีวัฒน์คุณ คุณพัฒสิตาลำเลิศอภิวงศ์คุณธันนิชาลำเลิศอภิวงศ์คุณอธิวัฒน์ลำเลิศอภิวงศ์พร้อมพุทธศาสนิกชนทั่วทิศานุทิศได้มาร่วมกันขวนขวายประกอบพิธี บวงสรวงสักการะและทอด กฐินมหาสามัคคีณวัดตาดานในวันนี้ขออัญเชิญพระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่เอ็นศักดิ์สิทธิ์พระบารมีขององค์พุทธบารมีศรีประโคนชัยพระบารมีของหลวงพ่ออุทัยอุทโย จงดลบันดาลประทานพรและเหล่าพ้องข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้ร่วมกันขวนขวายประกอบพิธีทอดกฐินมหาสามัคคีณวัดตาดานในวันนี้จงนิราศปราศจากทุกพยันตรายทั้งหลายทั้งอุปัติภัยวาตภัยโจรภัยและอัคคีภัยตลอดทั้งสัพพทุกข์จงเปลืองปลดหมดทุกข์จงทุกประการขอเกษมสุขสำราญในจตุรบททั้งสี่ทั้งอายุวันนะสุขภละทุกทิวาราตรีการจะนึกจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังมโนหมายจงทุกท่านทุกประการเถิด ท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายเครื่องเซ่นบวงสรวงองค์เทพไทยตามพ่อพราหมณ์นะครับอิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สะอุทกังวรัง อิทัง อุชุปา กะระนาง ปฏิคันหาตุ สาธุกัง เตปิตัง พรัมมานัง อินทริยัง เทวตนัง มุนิวรา วัจนัง ครัวจาริยัง อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจา สาธุดังๆสามครั้งจ้าสาธุสาธุ สาธุ มาอำนวยอวยชัยเพื่อที่จะได้มาประสาทพรให้การประกอบพิธี บวงสรวงในการ ของวัดตาด่านในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความ เรียบร้อยแล้วก็เจ้าภาพประสงค์สิ่งใดทุกท่านประสงค์สิ่งใดก็ขอสิ่งนั้น จงเป็นพละปัจจัยถึงตัวท่านอื่นไม่ได้มาแต่ขอให้ ส่งผลไปถึงครอบครัวท่านอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพใบใหญ่ของลูกหลานได้ได้มีโอกาสได้เสริมสร้างบารมีไปเรื่อยๆไปด้วยกันไปด้วยกันจะเดินตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกาวนไปเรื่อยเลยจ้ะ ตรงไหนก็ได้จ้ะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้มา บูชาที่ต้นบายศรียังยังให้โอกาสนะนะครับร่วมบุญด้วยกันจะร่วมบุญด้วยกันเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราบูชาที่ต้นบายศรีเราจะสมทบกับ ยอดกฐินมหาสามัคคีของวัดตาด่านทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวจ้ะ เชิญจ้ะเชิญจ้ะ จ้ะ อีกนะปักเชิญออกมานะจ๊ะยังยังที่ยังไม่ได้ปักเชิญจ้ะเชิญจ้ะ ปักธูปเสร็จแล้วถึงจะโปรยข้าวตอกดอกไม้จ้ะบูชาเทพด้วยเครื่องหอม ให้เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง อะไรก็ได้จากแบงอะไรก็ได้นะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้บูชาที่ต้นบายศรีในการประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ นะครับของทางวัดตาด่านเราทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะสาธุสาธุจ้า ได้เห็นกันทุกปีเลยนะ ขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืน ทุกปีที่มีการทอดกฐินที่วัดที่วัดตาด่านเราจะมาพบกันที่นี่นะ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนเราจะมาร่วมทำบุญกันอย่างนี้บุญอานิสงส์ของบุญนี่แหละครับก็จะทำให้ท่าน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยบุญจากมหากฐินตรงนี้จะส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะ อยู่เย็นเป็นสุขจะขอให้อธิษฐานด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธาแล้วท่านจะได้รับครับเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุทัยเนี่ย พูดกับภาษาบ้านเราเลยนะครับว่าท่าน บรรลุธรรมชั้นสูงเลยนะนะครับเป็นพระที่มี ฌานหลายชั้นเลยเพราะนั้นถือว่ากราบพระไม่ผิดเลยนะท่านนะญาติโยมสาธุชนได้กราบพระผู้ที่ เปี่ยมล้นด้วยศีล เปี่ยมล้นด้วยฌานอย่างนี้แล้วในโลกเป็นบุญกุศลของท่านทุกท่านเลยประธานวัดนะครับ เสร็จจากนี้ก็จะถือผ่านดอกไม้มาเลยจ้ะ ส่งให้ท่านประธานได้โปรยจ้ะ ก็ตอกดอกไม้ทางฝั่งนู้นด้วยจ้ะเชิญจ้ะ โอ้ยสาธุสาธุ จ้ะ เชิญท่านประธานโปรยเป็นอันดับแรกเลยจ้ะ ขอให้ทุกท่านจงเจริญรุ่งเรืองทุกท่านประนมมือด้วยและประนมมือด้วยขณะนี้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมใจกัน ถวายเครื่องเซ่นบวงสรวง ต่อองค์เทพไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ ที่บารมีศรีพระโคนชัยก็ดีตลอดทั้งองค์พระศิวะอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งก็ดีขอได้ ที่เรียกว่า ประสาทพรให้กับเราท่านทั้งหลายที่เปี่ยมล้นด้วยสายสารศรัทธาหลังมั่นขวัญยืนทุกท่านเลยร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะจะได้มาทำบุญกันด้วยนะจะได้จะได้มาทำบุญกันทุกปีทุกปีเลยเนาะเห็นหน้าเห็นตาของท่านประธานแล้วอยู่เหมือนเดิมเลยนะคนคนมีพิธีทอดกฐินมหาสามัคคีของวัดตาด่านของเราก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะตามอัธยาศัยที่จะไปร่วมกัน ที่ศาลา ปฏิบัติธรรมกันทั้งนั้นต่อไปเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุสามครั้งอีกครั้งหนึ่งจ้าสาธุ สาธุ สาธุ
โอเค ขอ อนุโมทนาบุญครับครับทุกท่านครับ โรงทานเจ้าอาวาสเราก็จะได้อิ่มบุญร่วมกันครับเพราะฉะนั้นแล้ว จะได้ใช้เสียงบอกกล่าวประชาสัมพันธ์กันกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ
มันไม่ได้ก็เสียก็เข้ากล้องไปก่อน
มาไปก่อน
มันทันมันมีแต่เลิกเวลาท่านได้เอง เบิ้งกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ชาเขียวค่ะ ชาเขียวกระเจี๊ยบใบเตย ชานมค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
หนูเหยียบนี่ใช่ไหมใช่โฟมมา
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่
เห็นคุ้มอ่ะถ่ายแนวนอนอ่ะ เอาไงอ่ะ
นะครับ ท่านบอกกล่าวก็เพื่อความเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยครับไม่ว่าจะมาจากอำเภอทุกท่านได้เป็นเจ้าบุญต้นบุญต้นแบบเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากมาหลายคันรถบัสนะครับโดยเฉพาะนะครับมาจากราชบุรีนะครับวันนี้มาสี่คันรถตู้เช่นเดียวกัน หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับที่เป็นคณะสงฆ์ผู้อุปถัมภ์ดูแลวัดตาด่านนะครับวันนี้ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วครับกับผมก็ขออนุญาตครับเป็นนึงนะครับอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าพื้นบนศาลาของเรานั้นค่อนข้างลื่นพอสมควรนะครับต้องขอให้ทุกท่านด้วยช่วยกันประคับประคองกันนะครับสามารถ เดินบนศาลาได้นะครับไม่งั้นจะลื่นนะครับถ้าเดินไม่ระมัดระวังอาจจะลื่นสร้างกุศลผลบุญไปครับ นะครับสนทนาธรรมให้กับทุกท่านนะครับณโอกาสนี้นะครับ นะครับเป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธนะเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นแบบแผนเรายังเราต้องระมัดระวังโรคระบาดโรคโควิด สิบเก้า อยู่ก็ต้องแล้วสุขภาพเราต้องดีครับเหมือนคำพระที่บอกว่าอายุวันะสุขะพละอย่างนี้นะครับคือการทำบุญต้องได้ กราบอาราธนานิมนต์ครับคุณพระเจ้าที่เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดครับ เดินทางมาจากวันนี้เชิญเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับขึ้นมาบนศาลาใส่รองเท้าได้เลยนะครับใส่รองเท้าได้เลย
สิบสองนาฬิกาเก้านาที นะครับเวลาเที่ยงนะครับเราจะตั้งขบวนหน้าศาลา
หลายคันรถครับ ใส่รองเท้าขึ้นบนศาลาได้เลยนะครับ ใส่รองเท้าได้ ท่านใดที่ไม่ติดครับไม่ติดภารกิจใดๆในช่วงบ่ายอยากจะร่วมทอดผ้าไตรอยากจะร่วมถวายผ้าไตรนะครับก็
ส่วนละ
ร่วมขบวนแห่นะคะกฐินรอบอุโบสถวัดตาด่านนะคะเสร็จแล้วค่อยขึ้นมาที่ศาลานะคะส่วนเจ้าภาพร่วมนะและเจ้าภาพต้นบริวารกฐินหรือว่าต้นปัจจัยนั่นเองนะคะก็ถือไปร่วมแห่ด้วยกันนะและต่อจากนั้นนะก็จะมี ต้นบริวารกฐินนะต้นบริวารกฐิน ท่านเจ้าภาพนะคะค่ะเนาะเดี๋ยว
อ่าค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเคลื่อนครับช่วยดูแลกันด้วยครับ
ผ้า ผ้าไตรนะคะค่อยตามไตรเจ้าภาพนะคะ
เดี๋ยวจะได้ตั้งขบวนที่บริเวณด้านหลังประตูโบสถ์นะครับอ่าค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินครับช่วยประคับประคองกันด้วยครับอย่างว่าพื้นศาลาค่อนข้างลื่นนิดหนึ่งครับค่อยๆเดินนะครับท่านใดที่บูชาผ้าไตรนะครับแล้วก็จะร่วมเดินครับเดินเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนะรอแป๊บยังไม่ได้โผล่สามลาเลยนะ
บนศาลาเราก็ช่วยกันครับ
อ้าวเราเทวดาเราเทพบุตรนางฟ้าไร่รำประทักษิณสามรอบนะคะ โอ้ทำไมมีแต่คนงามๆแท้ จะมีแต่เหล่าเทพบุตรเหล่านางฟ้า งามๆทั้งนั้นนะคะที่มาร่วมในขบวนแห่มาไร่รำเพื่อ ค่ะมีแต่เหล่าเทพบุตรเหล่านางฟ้านะคะงามๆทั้งนั้นนะคะที่มาร่วมในขบวนแห่มาไร่รำครบสามรอบแล้วขอให้ลงนะคะ
สร้างสรรค์ผลงานเพลงโดยมีคุณภาพโดยสารนักดนตรีจากสระแก้ว ชัยภูมิเด้อ
รับมาจากพานแว่นฟ้าให้เอาไปตั้งไว้ที่พานแว่นฟ้าที่เดิมนะคะส่วนผ้าไตรที่เจ้าภาพบูชามาเองให้ถือเอาไว้ก่อนนะคะค่ะคุณแม่ไปส่งให้คณะกรรมการของเราบนพานแว่นฟ้าเลยค่ะคุณแม่ค่ะนะคะค่ะ ค่ะนะท่านเจ้าภาพที่มากับคณะของ ค่ะยืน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 ในนี้ ค่ะที่มากับคณะของคุณ